สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ โอ้ FC ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยนะครับออกมืดๆนะ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับแต่จะตกหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเป็นบรรยากาศเหมือนฝนจะตก นะแต่อากาศร้อนมากๆนะครับ โอ้เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับว่าฝนจะตกไหม นะช่วงที่รอฝนเราก็มา เคลียร์บัวก่อนนะครับนะแหนเยอะมากๆนะครับ โอ้โหแหนเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแหนแดงนะครับ แหนแดงกับบัวก็จะเอาออกก่อนนะครับ มันแน่นเกินไป ดูครับแน่นตึบเลย เยอะมาก เดี๋ยวเอาไปให้ปลาด้วยเอาไปให้หอยเชอรี่ด้วย เยอะมากนะครับหนาเลย ดูครับโอ้โห เยอะมาก นี่ครับดู เยอะมากๆ นะครับเหลืออีกบ่อหนึ่งนะครับข้างหน้า บ่อนี้ก็หนาเหลือเกิน ดูครับ แน่นเลยนะครับนะแหนนี่แน่นเลย จะต้องเอาออกนะครับเพราะว่า ถ้าเขาขึ้นแน่นเกินไปบัวจะไม่แทงยอดจะไม่แตกดอกให้นะครับ คือเขาจะเติบโตไม่ได้มันหนาเกินไป ก็จะเอาออกไปปล่อยลงไปในสระด้วยนะครับไปในคลองไส้ไก่ให้ปลาได้เป็นอาหารแล้วก็ เอาไปให้กับทางไอ หอยเชอรี่ด้วย เยอะเกินนะครับ ไม่ได้เก็บนานแล้วนะครับเนี่ย โหเยอะมากแน่นเปี้ยเลย นะฮะ ก็เอาออกบางส่วนนะครับไม่ได้เอาออกหมดนะครับนี่ ดูครับเกือบเต็มกะละมัง นะเดี๋ยวเราไปปล่อยให้ปลากับหอยเชอรี่กันนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะมีน้ำ นะที่ปลาจะหลบเยอะที่สุดคือตรงนี้เราก็จะโรยไปให้ปลา นะครับ ปลาเขาจะได้เป็นอาหารด้วย นะครับโรยสองฝั่งนะครับ โรยสองฝั่ง นี่ครับ นี่ปล่อยลงน้ำอย่างนี้นะครับปลาก็จะได้เป็นอาหาร แล้วก็ไปใส่ด้านหลังด้วยนะครับด้านหลังอีกจุดหนึ่ง นี่อีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็เอามาให้กันเลย เห็นไหมครับ นี่โยนแหนแดงลงไปไม่เหลือนะครับหมดนะครับปลากิน นะอีกส่วนนึงเราก็ไปให้หอยเชอรี่กันนะครับ นี่ครับตรงนี้น้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็จะให้เป็นอาหารให้กับหอยเชอรี่หน่อยนึง นะครับ นี่เห็นไหมครับ หอยเชอรี่ก็จะกินเป็นอาหารได้ แล้วก็จุดนี้ด้วย นะครับ จุดนี้ก็พอมีน้ำแต่ว่าน้ำก็ไม่ได้เยอะ เทลงไปเลยนะครับ นี่ครับ หอยเชอรี่กินเป็นอาหารได้ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย เพราะอากาศร้อนๆทำอะไรยากนะ FC นะครับก็รอให้แค่ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือ พอเมฆเริ่มเบาๆหน่อยเนี่ยเราก็ทำนู่นทำนี่ได้ นะครับเพราะอากาศมันร้อนจัด โอ้โหนะครับต้นไม้บอกเจอแดดอย่างนี้น็อกเลยนะครับต้นไม้แทบน็อก กับอากาศ นี่แป้งล่ำ ตัวนี้ก็ พอมีอยู่แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็เอาไว้ก่อนตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ใบบัวอาจจะเยอะหน่อยตรงนี้ นะครับแต่ว่าให้เขา ได้สมบูรณ์ก่อน โอ้ยเฮซีดูสิครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกเลยนะ แต่ไม่ตก นู่นเสียงฟ้าร้อง นะ ไม่รู้ทางอุดรน่าจะตกนะ ทางอุดรน่าจะตก นะครับอุดรบ้านดุงอะไรเงี้ย แต่ที่นี่โอ้โหดูแค่ครึ้มแล้วก็มีลมเย็นๆพัดมาแต่ไม่ตก โอเคนะครับ FC ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดี